เด็กๆเห็นรูปพวกนี้ไหมคะ มองชัดไหมลูก สุนัข ผีเสื้อ ปลา เต่า ต้นไม้ ยีราฟ หญ้า ไก่ ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวปรับเสียงนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาจำแนก นะคะ รูปภาพเหล่านี้นะคะ เด็กๆคิดว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรดีคะ นะคะ สุนัข ผีเสื้อ ปลา เต่า ต้นไม้ ยีราฟ หญ้า ไก่ ดอกไม้ ถ้าครูเจนจะใช้เกณฑ์ ของ พืช และสัตว์เข้ามาใช้ในการ จำแนกนะคะ คุณครูแยกแบบนี้นะคะ สัตว์กับพืชนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน จำแนกนะคะ คุณครูขอเก็บก่อน เคลียร์พื้นที่นะคะ ขอเคลียร์พื้นที่นะ เคลียร์พื้นที่นะคะ พร้อมไหมคะ อันแรกนะคะ ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อจัดเป็น สัตว์นะคะ ต่อไปค่ะ ปลา ปลาจัดเป็น สัตว์ อันนี้สุนัข สุนัขจัดเป็น สัตว์ โอ้ มีแต่สัตว์ทั้งนั้นเลย เต่า เต่าจัดเป็นสัตว์ ค่ะ ตอนนี้สมาชิกในกลุ่มของสัตว์มี ผีเสื้อ ปลา สุนัข เต่า ต่อไปต้นไม้จัดเป็น พืช ยีราฟ ยีราฟจัดเป็นสัตว์ ดอกไม้ ดอกไม้จัดเป็นพืชค่ะ ไก่ นะ ขยับนิดนึง ต้นหญ้า จัดเป็นพืชนะคะ แบบนี้ เราจะสามารถแบ่งใช้เกณฑ์พืชกับสัตว์นะคะ แต่ถ้าเราใช้เกณฑ์อื่นเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่น เด็กๆอาจจะแบ่งออกเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำ นะคะ สัตว์มีปีกนี้นะคะ ก็อาจจะจำแนก กลุ่มนี้ได้แยกย่อยเข้าไปอีกนะคะ นะ ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ที่เด็กๆเลือกใช้นะคะเดี๋ยวคุณครูขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ